สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนัชญาแก้วไสแย้ม รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสี่สามหนึ่ง คลิปวิดีโอต่อไปนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมการเกษตรที่สนใจ ภายใต้รายวิชา ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรค่ะ นวัตกรรมการเกษตร คือการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัยต่างๆ เข้ากับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูก เพิ่มผลผลิต และเพิ่มคุณภาพของผลผลิต โดยเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตร และห่วงโซ่อุปทาน โดยการบูรณาการวิถีเกษตรเข้ากับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้เกษตรกรสามารถขยายตัวได้กว้างขึ้น ความสำคัญ ประเทศไทยเป็นรากฐานการผลิตผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญของโลก แต่ด้วยเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมที่ให้ผลผลิตต่ำ ทำให้เกษตรกรของไทยยังคงมีสภาพความเป็นอยู่ที่ยากจน ขณะเดียวกัน จำนวนประชากรที่สูงขึ้น ชุมชนเมืองที่ขยายตัว พื้นที่เพาะปลูกที่ลดลง สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากปัญหาโลกร้อน รวมทั้งความต้องการผลผลิตทางการเกษตรเพื่อแปลงเป็นพลังงานมีความต้องการในจำนวนที่สูงขึ้น ทำให้เกษตรกรรมแบบดั้งเดิมยังไม่สามารถให้ผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการได้ นอกจากนี้ การเพิ่มผลผลิตด้วยวิธีเดิมๆ ทำให้เกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น และผลผลิตการเกษตรจำนวนมากยังคงสูญเสียไปตั้งแต่เก็บเกี่ยวตลอดเส้นทางไปสู่ผู้บริโภค หรือสู่กระบวนการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ นวัตกรรมการเกษตรจึงเป็นศาสตร์ที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าว ด้วยเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัย รวมไปถึงการจัดการผลผลิตแบบครบวงจร เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยแก้ปัญหาของเกษตรกรไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และจะส่งเสริมให้ประเทศไทยยังคงเป็นฐานการผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญของโลกต่อไป สำหรับนวัตกรรมทางด้านการเกษตร สามารถแบ่งออกเป็นด้านใหญ่ๆได้ทั้งหมด หก ด้าน ได้แก่ ด้านดิจิทัล ด้านเครื่องจักร ด้านชีวภาพ ด้านการจัดการ ด้านการจัดเก็บและขนส่ง และด้านการบริการ โดยแต่ละด้านก็จะมีความแตกต่างกันออกไป เริ่มที่ด้านดิจิทัล คือการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เช่น ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ข้อมูลการให้น้ำให้ปุ๋ยแก่พืชชนิดนั้นๆ ของแต่ละพื้นที่ แต่ละช่วงเวลา เพื่อนำมาวิเคราะห์ต่อยอดหาแนวทางการทำเกษตรกรรมในอนาคต รวมถึงในปัจจุบันยังมีการใช้ เอ ไอ สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลแทนมนุษย์ เพื่อให้เกิดความแม่นยำมากขึ้น ด้านเครื่องจักรกล คือการนำเทคโนโลยีในเครื่องจักรกลต่างๆ มาประยุกต์ มาใช้ในเกษตรกรรมเพื่อช่วยประหยัดทั้งแรงงาน เวลา และเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร ตัวอย่างของเทคโนโลยีเครื่องจักรกลที่นำมาใช้ เช่น โดรนสำหรับฉีดพ่นปุ๋ย หุ่นยนต์สำหรับการให้น้ำ ระบบอัตโนมัติต่างๆ เป็นต้น ด้านชีวภาพ คือการนำความรู้ทางด้านเคมี ชีวะ และเกษตรมาประยุกต์และพัฒนาในส่วนต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เช่น การเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ในการแก้ปัญหาโรคพืช การปรับปรุงพันธุ์พืชให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม โดยการพัฒนาทางด้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการทำเพื่อลดต้นทุนในการเพาะปลูก และลดการใช้สารเคมีให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ด้านการจัดการ คือการจัดการในทุกๆด้านของผลผลิตทางด้านเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการจัดการด้านน้ำ การจัดการด้านสภาพแวดล้อม ความชื้น อุณหภูมิ โดยเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันสามารถควบคุมปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ได้แล้ว เช่น โรงเรือนระบบปิด Evaporative Cooling System ที่สามารถควบคุมแสง น้ำ ความชื้น และอุณหภูมิภายใน ทำให้เราควบคุมคุณภาพของผลผลิตได้ ด้านการจัดเก็บและขนส่ง คือการจัดการกับผลผลิตที่ได้รับหลังการเก็บเกี่ยวให้มีคุณภาพดีที่สุด จนไปถึงมือผู้บริโภค อาจจะต้องใช้นวัตกรรมที่ช่วยให้ยืดอายุการเก็บรักษาผลผลิต และใช้เทคโนโลยีด้านการขนส่งที่ต้องแม่นยำ รวดเร็ว ปลอดภัย เช่น ตู้คอนเทนเนอร์ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ หรือการติดตามขนส่งโดยระบบ จี พี เอส เป็นต้น และจบที่ด้านสุดท้ายก็คือด้านบริการนะคะ คือความสะดวกรวดเร็วในการเข้าถึงการบริการที่มากกว่าสมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อปุ๋ย การสอบถามข้อมูล การเช่าเครื่องมือและอุปกรณ์ รวมทั้งการขอคำปรึกษาในเรื่องต่างๆ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย โดยมีด้วยด้วยกันหลากหลายรูปแบบตามความเหมาะสม ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการรับข้อมูลข่าวสารที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับนวัตกรรมการเกษตรที่สนใจนะคะ จะเป็นเทคโนโลยีทางด้านการจัดการ หรือโรงเรือนระบบปิด เรียกอีกชื่อก็คือ Evaporative Cooling System นะคะ โรงเรือน อี แวป ย่อมาจาก Evaporative Cooling System หรือเป็นโรงเรือนระบบปิดที่สามารถช่วยลดอุณหภูมิภายในโรงเรือนให้เหมาะสมสำหรับการปลูกพืช ผัก ผลไม้ ที่เราต้องการดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งจะช่วยเพิ่มผลผลิตให้สามารถออกผลได้ตลอดทั้งปี สะดวกในการดูแล สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการเพาะปลูก รวมถึงลดความเสี่ยงของผลผลิตที่อาจจะเสียหายจากแมลงและฝนได้ค่ะ โดยหลักการทำงานของโรงเรือน อี แวป นะคะ ก็จะทำงานโดยการพาความร้อนจากการระเหยของน้ำที่แผงระเหยน้ำหรือ cooling pad นะคะ โดยใช้พัดลมดูดอากาศจากภายนอกที่มีความชื้นต่ำนะคะ ไหลผ่านแผงระเหยที่เปียก ความร้อนของอากาศในโรงเรือนจะเป็นความร้อนแฝงนะคะ เพื่อใช้ในการระเหยของน้ำที่อยู่บนแผง คุณสมบัติของอากาศหลังผ่านแผงระเหยน้ำ รวมถึงอากาศบริเวณจุดต่างๆภายในโรงเรือน ก็จะมีอุณหภูมิที่ลดลง และมีความชื้นสัมผัสสูงขึ้นหลังการทำงานของระบบนะคะ โดยโรงเรือน อี แวป นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกับการเลี้ยงพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ สิ่งที่สำคัญที่ควรคำนึงถึงเลยก็คือ อุณหภูมิและความชื้นภายในนะคะ ควรเหมาะสมกับชนิดของ อ่า พืชหรือสัตว์ที่เราเลี้ยงนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ